บุดบุดปัตตพิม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 สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราพาทุกคนมาเล่นแบบ Brookhaven กันอีก มาเล่นแบบ Brookhaven กันนะทุกคน ก็เล่นแต่เกม Dandy World บางคนก็ต้องเบื่อแน่นอนนะก็จะพาทุกคนมาเล่นเกม Brookhaven เนาะแต่วันนี้จะมาเป็นผีรถมอเตอร์ไซค์นะทุกคนเอ้ยไม่ใช่สิรถทุกคันแหละทุกคนเราจะมาเป็นผีรถมอเตอร์ไซค์กันนะคะแล้วใครเข้าตากูมาวะเนี่ย อ่ะ ผีรถมอเตอร์ไซค์นะทุกคนก็จะทำง่ายๆนะอ่ะ โอเคฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน อ่ะเอาให้มาเลยเนาะถึงแล้วทุกคน เดี๋ยวพี่จะ หาที่รับตาคนก่อน อันตรงไหนรับตาคนที่สุด ตรงไหนรับตาคนที่สุด โอเค แล้วใครเบียร์อยู่รู้ไหมนะ ปรับให้เป็นสักประมาณนี้นะทุกคน ทุกคนอย่าลืมบอกไปนะ ให้แต่งเป็นตัวละครที่ทุกคนมีอยู่ในเกมเนาะนี่ อย่างนี้นะทุกคนแต่เป็นสีดำให้หมดทั้งตัวเลยนะ เดี๋ยวพี่ขอ yes ไม่ต้องแล้วโอเคพี่จะเสื้อดำ แล้วก็ต้องทำการลบเครื่องสำอางอันออกให้หมดอย่าให้เหลือ ต่อมาทุกคนให้ทุกคนทำการเสกรถอะไรมาก็ได้นะ อย่างพี่จะเสกรถมอเตอร์ไซค์นี้มานะ <coughs> อ่ะแล้วจะไปแกล้งคนกันนะมาที่ท่าเจ็บแล้วก็ขับเลยไปเราไปแกล้งคนกันเลยทุกคนเงิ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 น นี่ใครอ่ะ เงิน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  เงินเงิน เงินเงินเงิน เป็นผีรถผีหลอกวิญญาณเฮี้ยน เป็นผีหลอกวิญญาณหลอน มันสิ่งที่ดีมากเลยนะที่เพื่อนของเราน่ะเข้ามาในเกมด้วยอ่ะ ผีหลอกวิญญาณหลอน มันนะ ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน ไม่อยากจัดเลยว่ะ โอ๊ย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  ขับไปทั่วมั่วไปหมด นี่ครับนี่ครับ ทำอะไรเจ๊ทำอะไร หนึ่งนะ นุ่มว่า มาเลยมาเลยมาเลยเราจะทำให้รถคันนี้มีไฟกันนะคะทุกคน เอา อยู่นี่เลย แล้วก็ได้ถุงมา ลูกรุ่นในสายแล้วนี่ รุ่นในสายยัง ใครวะเนี่ยใครวะเนี่ย ใครวะเนี่ย มันอยู่กูเนี่ยกูจับลงน้ำแม่งเลย เอ๊ะถ้างั้นเราไปอยู่ถ้างั้นเราไปในสถานที่บ้านหลังใหม่กันเนาะ อ่ะ เราไปดูบ้านที่หลังใหม่กันเถอะนะ อยากจะเอาบ้านอย่างบ้านหลัง นี่นี่นี่ <laughs> ลงมาแบบไม่ได้นุ่มนวลเลยอ่ะแล้วก็เสกรถมา ไปโว้ย แล้วอีกระสอบทรายไม่เนียนเลยนะเว้ย กระสอบทรายไม่เนียนเลย อ่ะเอาถึงนึงมันหนึ่งนะหนึ่งนะชึบ นี่ก็ได้นี่ก็ได้ นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย เงียนใหม่มาเหรอ เฮ้ยสวยอ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเลือกเป็น อ่ะได้ที่เราคิดไว้ทุกคนอ่ะ แล้วคือเพื่อนคุณเข้ามาในเกมเลยนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตหาพ็อปก่อน พ็อปไฟนี่ใช่ไหมนี่ไง เอาพ็อปไฟเยอะเลยแล้วกัน เน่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 โอ้โห โคตรเฟี้ยวอ่ะ โอ้ my god นี่คือรสชาติมันอย่างนี้แน่นอนเนาะไอ้อันนี้ไม่เนียนเลยทิ้งเลยครับ ไม่เนียนไม่รู้ แล้วรถคันนี้มันก็ไม่สามารถดับไฟได้ แล้วเราจะไปหาคนแกล้งคนต่อไปกันเลยนะแหมเมื่อกี้เหมือนที่จะเห็นเบคอนใจเกเรเลยแฮะ อ่ะเราเข้าไปกันเลยเนาะ <laughs> ไปโอ้โห ในหุ่นที่สาวมาแล้วน้อง งั้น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  งั้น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 ว้า ไม่ก็ ไอ้ผู้โดยสารหยุดแล้วโอเคผู้โดยสาร โอ้ย ทุกคนคิดว่าผู้โดยสารกลัวหรือเปล่า ไม่คิดว่าผู้โดยสารมันกลัวนะถ้างั้นเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปหาเพื่อนคนนี้กันเลยนะ ไป เอาไปหาเพื่อนคนนั้นกันเลยนะเพื่อนคนน้อยจะยังไม่สร้างบ้านนะทุกคน <coughs> อะไรอ่ะ โอ๊ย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  เซฟไปสู่คนนั้นก่อน แล้วก็ขออนุญาตแปลงกายแปลงร่างกลับไปเป็นร่างเดิมจะได้ไม่มีคนมาสงสัย มาไหนๆนะสิเพื่อนเราไปซ่อมบ้านที่ไหนกัน ไม่ใช่ เจ๊ตา เฮ้ยเราสั่งส้มตำเจ๊ตากันไหม น่าสนใจนี่แฮะ เปิดร้านนะจ้าเว้ย ส้มตำกุ้งกับข้าวเหนียวหนึ่งที่ สงสัยเซิร์ฟนี้มีคนไทย ครี โอเครอใช่ไหม ผมคงขี้เกียจรอนะเจ๊ ได้อย่าเอารถตีนมาให้หนูนะ ถ้าอะไรจะมืดแล้วนะเป็นโอกาสเหมาะมากทุกคนในการที่เราเนี่ยจะมา
ใคร
หลอกผู้เล่นกันนะครับ
เนี่ย คู่ใคร
เป็นการหลอกผู้เล่นกันนะถ้างั้นเดี๋ยวเราทำการไปหาสถานที่ในการไปหลอกผู้เล่นกัน นี่ไงนี่ไงนี่ไงอ้วก ควาย
เปิดเลยหรือเปล่า เปิดแล้ว
ลงแค่นี้แล้วกันเนาะ ปิด เอาทำไมกูใส่ชุดนี้เนี่ย ถ้าเจ็บถ้าเจ็บถ้าเจ็บ เห็นใจได้จะว่าไงวะ ไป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  เอานั่งสิโอเคครับแล้ว โอ้ผีเฮี้ยนมากลูกผีเรามันยันหลอกของแท้ ทุกคนแล้วเข้าเป็นสิ่งในรถคนอื่นกันปะ น่าสนใจดีอ่ะผมต้องขออนุญาตหา ปนได้ปนเลยผมจะให้ใครสักคนมาปล้นรถของผม อย่างมอเตอร์ไซค์ แกล้งคนใน Brookhaven อันนี้จะเป็นคลิปแรกนะทุกคนที่มาแกล้งคนใน Brookhaven เนี่ย โอ้ผมวันนี้ตัวผมมันเนียนมากเลยป่ะ อือหูโคตรเนียนเลย โอ้ยอย่างเนียนเลยนู่นโอ้โหไม่อดัมตับเป็ดเลยนะเนี่ยคลิปนั่นจะเป็นการปล้นแหละ ผมทำการมาที่มอเตอร์ไซค์เนาะ โอ้ยไม่ใช่อันนี้ จะ ปล้นได้ปล้นเลยใครกล้าปล้น ผมไม่คิดว่าผมไม่ต้องไปปล้นรถคนอื่นเขาหรอกผมไปหากันเถอะไปหารถ ไปหาคนที่กำลังจะขับรถก่อออกไปข้างนอก มันไม่มีบ้านเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวต้องมีบ้านสักหลังไหนสักหลังหนึ่งสิ่งที่มันขับรถอยู่ <coughs> แต่เราลองไปดูเซิร์ฟอื่นแล้วกันเนาะเผื่อว่าเซิร์ฟอื่นอาจจะมีคนขับรถได้นะ แต่ก่อนไปขอมาประชันกันหน่อย ขับรถก่อนมันจะมีคนนึงอ่ะโอ้โหทุกคนเขามาขี่มาพร้อมกับขับเนี่ยเห็นไหมเขามาทำให้ว่าเขาเนียนเนาะแต่กูเนียนกว่า เห็นไหมกูเนียนกว่าโอ้โห นี่มันม้าตัวเองปะเนี่ยเดี๋ยวขอรอก่อน มาดิ อะไร โอ้ยนั่นมันตัวเตี้ยน่าดูเลยนะโอ้ยนั่นมันบวมเว้ย มันบวมเว้ยมันบวมอ่ะเราไปเอาเราไปหาเซิร์ฟอื่นกันเลยแล้วกัน อ่ะให้ทุกคนดูเนาะเอาแล้วกูเข้ามาในเซิร์ฟตัวเองไม่ได้ไม่เอาเข้าเซิร์ฟเดิมนะไม่เอานะนี่คนในเซิร์ฟนี้ไม่มีคนขับ ไม่มีคนขับมอเตอร์ไซค์ มันไม่มีคนขับรถอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอุ้มเมื่อกี้เหมือนพี่เห็นรถแล้วทุกคน <laughs> โอ้ เซิร์ฟใหม่ได้แฮะ ขอบคุณนะ อะไรวะนะ ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย ไปในท่าเจ็บแล้วก็ขับรถขับรถขับรถ ขับรถขับรถขับรถโอ้โห รถ มันยามมันแอบขับรถแก โอ้ยเนียนเลยข้างล่างนั่นน่ะ เอาซอมบี้หัว ไม่มีคนขับรถเว้ยไม่มีคนขับรถ และไอ้ข้างล่างคืออะไรไอ้ข้างล่างมันคืออะไร เราแอบขับไปแกล้งคนข้างหลังไหม ไม่รู้ว่ารถของใครเขาอ่ะ แต่ลองขับมาเล่นๆเฉยๆโอ๊ยโอ๊ย พี่โดนลุม กูโดนลุม ไว้ตอนท่าไอ้น้องผมมันโกรธเกี้ยวกามากนะมันขับ เว้ยนี่มันโดนแกล้งแล้วเว้ยมันขับรถไม่ได้เว้ย แม่งเลยฮะ ไอ้เหี้ยเหลี่ยมเว้ย ไปไหนวะ ไปโรงเรียนโรงเรียนโอ้ยโรงเรียน โรงเรียนโรงเรียน โรงเรียน เออเดี๋ยวหาท่าเจ็บก่อนท่าเจ็บท่าเจ็บนี่ไงนี่ไง ชึบ นี่ครับผมเป็นโจรปล้นรถครับ มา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  แกล้งแม่ง แกล้งแม่ง โอ้มันแกล้งแรงเปล่าวะ เอ็น แค่ขับไปไหนดีวะ วันนี้กันมาเลย สงสารมากเลยวะ มึงมาหารถแน่เลยทุกคน แล้วเป็นภารกิจ มันยังอยู่นั่นอยู่เลยอ่ะ แม่ไม่หารถกันต่อ มันใครอ่ะ ไผ่เหรอ ไผ่อ่ะ สนตีไหนวะเนี่ยเออเดี๋ยวไหนวะ ไม่น่ากลัว หารถก่อน นี่ขออนุญาตหารถก่อนนะ ในประชานเมืองเนี่ยส่วนมากมันจะมีรถเยอะทุกคนดังนั้นเราต้องแวะไปเดินแวะไปหาเนาะ รถอยู่ไหนอ่ะ รถอยู่ไหนนะ หรือว่าพี่จะเสกรถแล้วก็ให้เขามาปล้น นี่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  ฮึบ ได้แล้วได้แล้ว ไอ้วันนั้น โอ้เงี้ยเข้าไป เฮ้ยนะทุกคน เราฉวยโอกาสตอนที่พวกมันน่ะ มันอยู่แล้วเนี่ยเอามา ไม่เราอีกแล้ว
เลยสงสารเลย
ตัวอะไรวะน่ะ ตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ย ต้องยันมากยันมือเรานะ ใครตายวะนะ ผมเนียนมากเลยนะทุกคนดูนี่ มันโคตรเนียนเลยอะ วันอ่านเขามองในมุมนี้นี่ต้องเห็นแขนขาพี่แน่เลยทุกคน เฮ้ยเราแกล้งแรงเขาไปเราแกล้งเขาแรงเกินไปเปล่าวะ เขามาแล้วเขามาแล้ว มึงต้องมาขับรถไหม เอาขับรถไม่ได้วะ เขากลับรถไม่ได้เนี่ย มันจะเอาปืนมาแล้วยิงกูเปล่า เฮ้ยเป้าหมายใหม่เป้าหมายใหม่มัน เขามาจอดตรงนี้เหรอ ดูท่าน่าจะใช่ไปเลย ไปลองรถอีกคน <coughs> นี่คนอยู่ในบ้านคนอยู่ในบ้าน น้องแกล้งเขาแรงเกินไปว่ะ ลบกลับแป๊บนึงเฮ้ยแล้วมันยิงอะไรกันตรงนั้นวะ โอ้ยน้องด้านบนนี่เขามีความเป็นชีวิตชีวาก็เป็นชีวิตประจำวันมากแล้วทุกคนดูสิเขาตั้งพอบใหญ่เลยอะ แกล้งทั่วมั่วไปหมด แล้วหัวหน้าเขามองมันภาพเนี่ยเขาก็เห็นอยู่แล้วว่าเรา คนเดินแก้ว แต่รอให้เขาคิดเงินที่เสร็จก่อนแล้วกัน เอาไอ้นี่นี่ปน ชื่อเขาเปล่าวะ มันใช่แน่เลยทุกคนโอ้ชัดเจน ไว้ขับไม่ได้ ไปขับไม่ได้เลยไว้ตายแล้วขับไม่ได้จริงด้วยวะ พี่ชอบอ่ะ ทำไมเขาไม่ได้วะ ไม่ทำกัน เอาเงินทำไมวะ ออกงานละนั่นแต่ว่าทีนี้ทุกคนไม่ก็เจ็บคอนิดหน่อยเราไปทำอะไรคนนะ แต่ไอ้ด้านบนมันคืออะไรวะ คือไม่รู้อะไรทุกคน โอเคไป คลิปต่อไปมันอาจจะเป็นการ ยุ่งตัวหมุนเนาะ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  นั่นอย่างว่าเราไปอันดับต่อไปแล้วเราก็จะไปส่องกัน ก่อนนี้จะกดจบคลิปนี้ ขอหาสีดำก่อน มันจะมีแค่กระจกบ้านแฮะ ถ้างั้นเราไปตรงนู้นก่อนเลยกัน ถ้าเราไปตรงนู้นเลย ล็อกเป้าหมาย เอ้า ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ คิดว่ามันจะรู้ตัวปะวะ ใช่แล้ว เอาไปก่อน ประตู ไม่ได้แล้วครับ โอเค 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 ไม่เนียนเลยวะ โอ้ย เนียน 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 เนียนนะ อยากซ่อนมัน มันจะมาว่ามันทำอะไรนะ มันจะมาแกล้งเขาเลยว่ากันนะ โอ้ย เงี้ยมันเรียกว่าแกล้งผมหมดแล้วเนี่ย